ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว ปปง.เปิดบัญชี TikTok ชื่อนิชภามุย ให้ผู้เสียหายลงทะเบียนรับเงินคืน เตือนภัยให้ระวัง บัญชี TikTok ที่ใช้ชื่อ Account @นิชภามุย เป็นบัญชีที่มิจฉาชีพสร้างขึ้น โดยแอบอ้างชื่อและโลโก้ของสำนักงาน ปปง.เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในการหลอกลวงประชาชน จึงขอความร่วมมือ ไม่กดติดตาม หรือให้ข้อมูลส่วนตัว เพราะอาจทำให้เกิดความเสียหายได้ ทั้งนี้สำนักงานปปง.มีบัญชี TikTok ทางการชื่อปปง.ใช้ account ชื่อ @amlo_Thailand เท่านั้น เช็คให้ชัวร์จะได้ไม่ถูกหลอก ตรวจสอบข้อมูลโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน